สวัสดีครับ วันนี้กลับมานะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ผมจะมารีวิวยางเจ้า SA สองพัน นะครับของโอตานิ ครับผมจะมารีวิวยางเจ้า SA สองพัน นะครับของโอตานิซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยยางตัวนี้เปิดตัวมานานพอสมควรแล้วแหละ แล้วก็ผ่านการทดสอบกันมาอย่างต่อเนื่อง มีปัญหาบ้าง ใช้งานดีบ้าง ไม่ดีบ้าง แต่ทุกอย่างผ่านบทพิสูจน์มาแล้วนะครับ ว่าหลายๆคนที่เป็นสายลุยสายออฟโรดจริงๆ เลือกที่จะใช้ยางตัว OTANI SA สองพัน และบอกว่ามันใช้งานสอบผ่านครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันครับว่าคุณสมบัติต่างๆของเขาเนี่ยค่าต่างๆของเขาเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ ไปดูกัน มาดูกันที่สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์บอกอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เป็นโลโก้ยางนะครับ ยี่ห้อโอตานินะครับ ตัวนี้ แอล ที นะครับ แอล ที เป็นยางประเภทที่รับน้ำหนักสูงนะครับของตัวออฟโรดนะครับ ก็คือประเภทผ้าใบหนาๆนะครับ ตัวนี้ก็ถัดมาก็จะเป็นขนาดความกว้างของยางนะครับ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแก้มยางนะครับ อาร์ สิบหก คือของขอบสิบหกนะครับ ส่วนถัดมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือดัชนีการรับน้ำหนักนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดทับหนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ ตรงนี้คือดัชนีรับน้ำหนัก ตัว คิว ตัวนี้นะครับ คือดัชนีความเร็วนะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ก็คือหมายถึงใช้ในทางทั้งทางดินและก็ทางหิมะนะครับ นี่ครับ mud and snow นะครับ บวก snow นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ จะเป็นค่ามาตรฐานต่างๆนะครับ ของการส่งออกยุโรปนะครับ ถัดมาตรงนี้นะครับ จะเป็นในเรื่องของสัปดาห์ยางและปียางนะครับ สัปดาห์ที่สามสิบสี่ ปีสองหนึ่งครับ นี่นะครับ เมื่อกี้ที่เราบอกว่าเราเห็นสัญลักษณ์ แอล ที ด้านหน้าใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับ เขาจะเขียนไว้เลยว่า load range ของเขาเนี่ยอยู่ที่ สิบ พี อาร์ สิบ พี อาร์ หมายความว่าอะไร สิบ พี อาร์ คือผ้าใบเทียบเท่ากับผ้าใบสิบชั้นเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบของการผลิตยางนะครับ ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับนี่ครับสองโพลีเอสเตอร์นะครับ บวก steel นะครับ แล้วก็มีหนึ่งไนลอนนะครับ sidewall ก็จะเป็นสองโพลีเอสเตอร์นะครับ เป็นผ้าใบสองแบบหุ้มตัวยางนะครับ ตรงบริเวณแก้มยางนะครับ ตรงนี้ที่เราเห็นเป็นสีฟ้าๆเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าจริงๆแล้วเป็นตัวหนังสือสีขาวนะครับ ก็คือใช้น้ำสะอาดเช็ดล้างออกได้เลย แต่ว่าเขาเคลือบสารสีฟ้ามานะครับ เพื่อให้ป้องกันก่อนที่จะใช้งานเนี่ยให้ตัวหนังสือมันไม่เหลืองก่อนการใช้งานนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวหนังสือที่มีมิตินูนขึ้นมาประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลนะครับ แล้วก็เคลือบฟิล์มสีฟ้าไว้นะครับ เป็นน้ำยาเนี่ยครับที่เห็นเป็นคราบๆล้างด้วยน้ำสะอาดออกได้ปกติเลยนะครับ มาเดี๋ยวไปดูที่ลายยางกันนะครับ ลายยางเนี่ยครับเห็นไหมครับลวดลายก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ อยู่ในกระแสนิยมของยาง เอ ที แน่นอน เพื่อนๆที่เป็นสาวกโอตานิอยู่แล้ว ผมว่าตัวนี้จะพอทราบอยู่ว่าจริงๆแล้วลายยางแบบนี้แต่ก็ไม่ได้ดังอย่างที่คิดนะครับ เป็นเน้นการใช้งานแบบทางเรียบ และก็ทางขรุขระนะครับหรือว่าทางลูกรังเนี่ยอย่างละครึ่งเลย ห้าสิบ ห้าสิบ เลยผมมองนะครับ แล้วก็ตัวเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยเขายังมีความเป็น คงคงเสน่ห์ของตัวยาง เอ ที ได้ดีอะครับถึงแม้จะออกแบบมาในรูปแบบที่สามารถใช้ในทางลูกรังได้ด้วย แต่ก็ยังให้ความรู้สึกคงเอกลักษณ์ในในที่นี้หมายความว่าโอตานิเนี่ยเขา จุดเด่นของเขาเลยคือเรื่องของความเงียบความนุ่มในยางราคาประหยัดเขายังทำได้ดี อันนี้ feedback จากลูกค้าหลายๆคนเลยนะครับที่เปลี่ยนไปแล้วอันนี้ก็คือเพื่อนๆที่ลองใช้แล้วยังไงก็ลองฝากคอมเมนต์ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ให้เพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ยได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับตอนนี้หาข้อมูลเจอแล้วครับก็ค่า tread wear นะครับตัวนี้จะอยู่ที่หกร้อยสี่สิบนะครับเท่ากันกับ SA สามพัน ส่วน traction นะครับการตะกุยนะครับตัวนี้จะทำได้ที่ A นะครับแล้วก็ temp นะครับการระบายความร้อนตัวนี้จะทำได้ที่ B นะครับ B ก็คือเพราะว่ายางมันผ้าใบค่อนข้างหนาการระบายความร้อนอาจจะทำได้แค่ B แต่ก็ถือว่าใช้ได้ปกตินี่แหละครับ ไปไปดูประกันกันนะครับประกันโอตานิมีสองแบบนะครับแบบแรกคือประกันโครงสร้างอยู่ที่สี่ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลนะครับแบบที่สองคือประกันอุบัติเหตุบาดบวมแตกตำนะครับอันนี้ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยวันนะครับ ถือว่าเป็นยางที่คุ้มมากๆนะครับในเรื่องของราคาประหยัดแล้วก็ในเรื่องของการรับประกันหลังการขายนะครับ แล้วก็มีคนถามถามมานะครับว่ายาง SA สองพัน เนี่ยจริงๆแล้วเหมาะกับใครบ้างผมมองอย่างนี้แล้วกันว่าจริงๆยาง SA สองพัน เนี่ยมันเหมาะกับการใช้งานที่เหมือนกับเราออกเดินทางลุยในทางลูกรังเยอะนะครับใช้งานในเมือง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลุยซะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชอบท่องเที่ยวอะครับตัวนี้น่าจะตอบโจทย์โดยเฉพาะพวกสายแคมปิ้งเนี่ยแน่นอนเลยตอนนี้ประเทศกลับมาเปิดแล้วให้การท่องเที่ยวสนับสนุนการท่องเที่ยวกันเต็มที่ ใครที่อยากจะเดินทางท่องเที่ยวออกแนวสายแคมปิ้งนะครับลองจัดดูผมว่าตัวนี้ดีเยี่ยมครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับร้านยางของเรานะครับชื่อเพจยางถูกบางนานะครับตอนนี้ปัจจุบันเรามีสองสาขานะครับสาขาบางนาและสาขามีนบุรีนะครับสำหรับใครที่ชอบยางราคาถูกบริการดีๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับส่วนใครที่ดูจากทางช่องทาง YouTube นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพจให้เราเลยนะครับเราจะได้นำเสนอสาระดีๆเกี่ยวกับยางราคาประหยัดมาให้ พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับขอบคุณนะครับ
ตัวหนังสือขาว ก็ตัวหนังสือดำ เฮ้ยแล้วตอนนี้ตอนเมื่อกี้พี่ที่ insert อ่ะข้างหลังมันเป็นสีดำนะ
ใช่ใช่ข้างหลังเป็นสีดำ นี่ไง มันใส่ได้สองฝั่ง ถ้าแต่ตัวนี้มันแพงกว่าเฉยๆแพงกว่าประมาณพันหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าพี่วันนี้มีอารมณ์แบบว่าเออปีนี้อยากใส่ตัวหนังสือขาวปีหน้าเฮ้ยไม่เอาแล้วเบื่อตัวหนังสือขาวใส่สีดำก็ซื้อตัวนี้ไปเลยแพงกว่าชุดละพันเดียวเอง
เออ เออจบกว่า
นะจบกว่า
อ๋อเออโอเคเลย
อ่า จริงๆมันใส่ได้สองฝั่งมันใส่ได้สองฝั่งครับ
เหมาะ แล้วคนนี้ขี้เบื่อด้วยนะ
อ่าเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนวเปลี่ยนสีรถมันก็ทำให้ต้องเปลี่ยนสไตล์ยางนะ
ก็ว่ายุตอน insert ทำไมข้างหลังเป็นสีดำ
<laughs>
โอเคใส่ได้สองแบบ
ครับ
โอเคครับเจอกันคลิปต่อไปครับ
ครับ